ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่ meennie ครับ กับเกม DayZ นะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปร DayZ นะ บนเว็บไซต์ VIP โปรไทยกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาเล่นรีวิวตัวโปรแกรมล่าสุดนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวโปรแกรมเราปกตินะครับนะ ใครที่ชอบเกมแนวแบบฟาร์มของหรืออะไรเงี้ย เรามีจำหน่ายหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรัดหรือว่าเกม DayZ แล้วอยากจะได้เกมอะไรเพิ่มเติมสามารถเข้าไปขอได้ที่ Discord VIP โปรไทยเลยนะครับนะ ก็กดเข้าจอย Discord ตรงนี้มาได้เลยนะครับ หรือหากมีปัญหาเรื่องการใช้งานโปร run โปรไม่ได้ run โปรไม่ติด ติด error อะไรต่างๆ เนี่ย มีแอดมิน support ตลอดเวลานะครับ ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะมาเล่นโปร DayZ นะครับนะ บอกก่อนเลยว่าโปรตัวนี้โคตรเดือด มีล็อกเป้ากระสุนติดตาม มีโปรมองลบหญ้าเพิ่มแสงในเวลาตอนกลางคืนคือแบบ เดือดจัดนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเล่นรีวิวล่าสุดให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องทำการสั่งซื้อ key นะครับ บนเว็บไซต์ VIP Pro ไทยนะครับ ราคาตัวโปรแกรมอยู่ที่ 135 point นะครับ หรือว่า 135 บาทนั่นเองนะครับ ตัวโปรเนี่ย support Windows 10 Windows 11 ทุกเวอร์ชันนะครับ เมื่อเรากดสั่งซื้อ key buy now ตรงนี้นะครับ ก็ไปที่หน้าจัดการ key หรือดาวน์โหลดนะ ก็ไปหน้าล่าสุดนะครับที่เราเนี่ยทำการซื้อ key ตัวโปรแกรมไว้นะก็อันนี้เนี่ยจะเป็น key ของเรานะครับทำการกด Ctrl C คัดลอกไว้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดตัวโปรแกรมตรงนี้ครับนะครับผมเวลาดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยนะครับ มันชอบขึ้นไฟล์อันตรายแบบนี้นะครับ วิธีการแก้ไขง่าย ๆเลย กดจุด 3 จุดตรงนี้ครับ ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่แล้วก็กดจุด 3 จุดตรงนี้ครับทำการดาวน์โหลดไฟล์อันตรายครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์อันตรายนะ ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการดาวน์โหลดตัวโปร หากใครขึ้นไฟล์แดงๆแบบนี้ทำตามได้เลย แล้วอย่าลืมปิดแอนตี้ไวรัสกันด้วยนะครับ นะครับผม จากนั้นเนี่ยทำการลากตัวโปรแกรมนะครับ ไว้ที่หน้าจอนะ ก็ทำการกดคลิกขวาแตกไฟล์เป็นโฟลเดอร์ออกมาเลยนะครับนะ เมื่อเราแตกไฟล์ออกมาก็จะได้โฟลเดอร์เหลืองแบบนี้นะครับ ในนี้เนี่ยก็จะมีวิธีใช้งานอยู่นะครับนะ ก็เดี๋ยวดูคลิปนี้เลยละกัน อันดับแรกที่เราต้องทำเนี่ยคือเราต้องติดตั้งตัว OBS นะครับ หลักๆเลยนะ ติดตั้งตัว OBS เวอร์ชัน24.0.3 นะครับ แล้วก็ติดตั้งตัว Action นะครับเนี่ยคัดลอกลิงก์แล้วไปวางใน Google ได้เลยนะครับ ต้องติดตั้ง 2 ตัวนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ ง่ายๆ อันดับแรกครับ กดคลิกขวา Run Admin ตัวโปรแกรมครับ แล้วอย่าลืมปิด Antivirus กันด้วยนะครับ เมื่อ Run Admin ขึ้นมานะครับ มันบอกว่าให้เราเนี่ยกด Enter Key เข้าไปนะครับ ก็ทำการคัดลอกคีย์จากในเว็บไซต์ VIP Pro ไทยนะครับ แล้วกด Ctrl V วางนะครับ แล้วกด Enter นะครับ ก็ใคร run โปรนะครับ ขึ้น run anti cheat แบบนี้อยู่นะครับ คือมันมีแอนตี้ไวรัสเนี่ยทำงานอยู่แอนตี้ไวรัสนะครับ ก็คือจะมีแอนตี้ไวรัสจากระบบ แล้วก็ใครที่เล่น Valorant นะครับ ก็จะมีแอนตี้กันโปรนะครับของ Valorant ก็คือรัว Vanguard นะทำการกดด้านขวาล่างตรงนี้ครับ กดคลิกขวาออก Vanguard ก่อนนะครับนะ อ่ะนะครับเนี่ยกดคลิกขวาออก Vanguard นะครับมันต้องกด2รอบ นะครับผมอ่ะ run ตัว loader ใหม่นะครับ คลิกขวา run admin ตัวโปรแกรมนะครับอยากจะย้ำเลย นะครับจากนั้นเนี่ยรอตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง Ctrl V วาง key นะครับแล้วกด Enter นะครับนี่ครับ Driver Start แล้วนะครับ เขาบอกว่าให้กด F2 นะครับหน้าเกมเมนูนะ ก็ทำการเข้าเกมเลยครับนะ เมื่อเรา run ตัวโปรแกรมทำการเข้าเกมเลย นะครับ เมื่อเราเข้าเกมต่อไปที่เราต้องดูนะครับก็คือ นี่กดเริ่มเกมไปก่อน นะครับเมื่อเรากดเริ่มเกมอะไรแล้วนะครับก็ไปดูที่ Discord นะครับนะ ก็นี่ครับระหว่างรอเกมโหลดนะครับไปที่ Discord การตั้งค่านะครับเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับไปดูเกมที่ลงทะเบียนครับ ให้สถานะนะครับ ไอจอ overlay ตัวนี้เนี่ยเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับอย่ากดเป็นสีแดงแบบนี้ นะครับเปิด overlay ใน Discord ก่อนนะครับแบบนี้เลยเซตเปิดให้หมดแล้วเกมที่ลงทะเบียนเปิดเป็น DayZ นะครับนะ ประมาณนี้นะครับเมื่อเราเซตอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเรากลับไปที่ตัวโปรแกรมเรานะครับเห็นไหม จากนั้นเนี่ยนะครับทำการกด Windows เขียนว่า OBS ที่เราติดตั้งมากดคลิกขวา Run Admin นะครับย้ำเลยว่าคลิกขวา Run Admin นะครับนี่มันก็ได้มานะครับใครที่ติดตั้งตัว OBS ครั้งแรกให้กดปุ่มบวกตรงนี้ครับแล้วก็เกม Capture นะครับแล้วกดตกลงอันนี้ปรับเป็นอันกลางนะครับ แล้วเลือกหน้าต่างนะครับเป็นแบบ DayZ นะ เลือกเกม DayZ นั่นแหละกดปิดลูกตาแล้วก็เปิดลูกตาแล้วก็จิ้มที่เกมแล้วก็ OBS นะครับผมนี่มันต้องกดปิดลูกตาหลายรอบหน่อยอย่าลืมคลิกขวา Run Admin รันตัว OBS ให้ขึ้นภาพเกมแบบนี้ นะครับแล้วก็ ค้นหาตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Action ครับ ACTION นะครับกดคลิกขวา Run Admin ตัว Action ครับตัวโปรแกรมเนี่ยจะรันทั้งหมด2ตัวนะครับ เป็นโปรแกรมเสริมนะครับแล้วตัว Loader เนี่ยเรารันอยู่แล้วนะครับก็กด F2 ที่ตัวโปรแกรมเลยแค่นี้ครับ Action นะครับอย่าลืมปรับเป็นแบบเกมด้วย นะครับแล้วก็ OBS เนี่ยปรับเป็นแบบ เกม Capture นะครับนะให้จับภาพเกมแล้วก็ตัว Action ปรับเป็นโหมดเกม แล้วก็กด F2 ที่ตัวโปรแกรมนะครับแล้วก็ Discord เนี่ยต้องเปิด Overlay ด้วยโอ้โห3โปรแกรมเลยมี OBS Action แล้วก็ Discord นะครับ Discord เราต้องเปิด Overlay ของเกม DayZ ไม่งั้นตัวโปรรันแล้วหลุดนะครับนะใครที่ตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยรันโปรได้แน่นอนนะจ๊ะ โอเคครับ เมื่อเรากด F2 ที่ตัวโปรแกรมนะ เมนูโปรก็จะขึ้นเลยนะครับ เทคนิคการ run โปร DayZ นะครับ ผมขออธิบายอีกทีหนึ่งนะเผื่อบางคนไม่เข้าใจนะครับ คือเราเนี่ยต้อง run ตัว OBS นะครับเวอร์ชัน24.0.3 นะครับ ประกอบไปด้วย action นะครับนะ เปิด action นะครับ ปรับเป็นเกมแล้วก็ OBS นะครับ ตั้งเป็นเกม Capture DayZ นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราไปดูที่ Setting OBS เอ้ย OBS Setting ใน Discord ครับ ไปที่ความเป็นส่วนตัวของกิจกรรมเปิดให้หมด แล้วก็เกมที่ลงทะเบียนนะครับ เปิด Overlay นะครับ อย่ากดกากบาทแบบนี้นะ แล้วก็ Overlay เกมครับทำการเปิดไว้ เมื่อเรา Setting อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการพับไอตัวนี้แล้วก็พับไอตัวนี้ แล้วกด F2 ที่ตัวโปรแกรมนะครับ จากนั้นก็กดคลิกเข้าเกมแล้วก็รอเมนูติดได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ มันจะได้ไม่หลุดนะครับ เนาะก็เดี๋ยวผม play เลยครับ ล็อกเป้านะครับ เป็นแบบกระสุนติดตามนะ มาจัดมานะครับ มา มีคนอยู่ไหมนะครับผม ก็กด insert นะครับ ในการปิดเปิดเมนูนะ ล็อกเป้าเป็นแบบกระสุนติดตามนะครับ FOV ไม่ต้องใหญ่หรอกนะครับ ระยะการมองเห็นนะครับ 300 เมตรนะ แล้วก็อันนี้ครับเป็นพวกมองไอเทมต่างๆนะครับ บางคนเนี่ยเขาจะเปิด ไม่อุ้ยปืนแน่นเลยว่ะนะครับ เปิดดิอุ้ยของน่าจะ drop แล้วครับนะหน้า MISC ครับ อันนี้มัน unload hack นะครับนะ เวลาใครจะเข้ามาเช็คเครื่องเราหรืออะไรเราเนี่ย ก็กดอันนี้นะครับ ตัวโปรจะดับทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลบหญ้านะครับนะ แล้วก็ FOV อันนี้ผมชอบมากๆนะส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบอันนี้มากๆเลยนะครับอ๋อต้องกดนี่เห็นไหมนะมันรู้สึกว่าภาพมันกว้างดีผมชอบอันเนี้ยนะครับผม อันนี้ก็มันจะดัมอะไรก็ไม่รู้ปล่อยไปนะครับ อันนี้เป็น free cam นะครับ ก็คือกล้องเนี่ยมันจะเป็นอิสระครับ มึงจะไปไหนก็ได้ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ free cam อันนี้เนี่ย มันสามารถเก็บของได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเฮ้ยแถวนี้ไม่มีคนเลยว่ะทุกคนนะผมไม่รู้ว่ามันเก็บของได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวแป๊บนึง คือแม่งก็เก็บยากด้วยประเด็นอะ
Never had a doubt of the nights I'll be aching. Life is all about having dreams that you're chasing.
ครับผมขอลองเปลี่ยนรองเท้าดิ ได้ปะนะครับ ผมขออนุญาตลองเก็บรองเท้านะ นะครับ เหมือนไอตัวถอดจิตตัวนี้เหมือนมันจะไอนี่ไม่ได้ เก็บของไม่ได้นะทุกคน นะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ มันเป็น free cam เอาไว้แบบ ชิบหายแล้วผมหนาวอ่ะทุกคน เอาไงดีวะ เฮ้ย ผมขออนุญาตใช้ free cam หาคนทั้ง map ก่อนนะ ผมอยากรู้ว่า อ๋อ ข้อเสียนะครับ ESP มึงก็ต้องเปิดระยะ 500 เมตรนะฮะ คือไอ้ free cam อันนี้เนี่ยนะครับเหมือนไปได้ในระยะ 500 เมตรนะทุกคน เรียบร้อยครับผม หัวแตก แป๊บนึงผมไม่เจอใครเลยว่ะทุกคน นะผมคนไม่มีว่ะเซิร์ฟนี้ทุกคนเอาไงดีวะ นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะ ครับผมเปลี่ยนเซิร์ฟนะเฮ้ยเจอคน นะครับอันนี้ผมปรับแสงสว่างนะ เมื่อกี้ผมไปเล่นอีก map หนึ่งอะปรากฏว่า ไอ้นั่นมันเฮ้ยเฮียมันขับรถว่ะแป๊บนึงนะ ครับเดี๋ยวผมต้องหาปืนก่อนนะอันดับแรก แล้วเดี๋ยวผมก็ไปยิง2 survival 2ผู้รอดชีวิตตัวนู้นนะฮะของนี้โดนฟาร์มไปหมดแล้วอะนะครับอันนี้ผมเดินตามหา ปืนเลยนะครับนะผมขออนุญาตเปิด มอง item ให้ไกลนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคน เพราะอย่างน้อยเราก็จะได้เห็นปืนนะครับนี่เจอละ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปฆ่าคนนะฮะ ทุกคนมันเช็คปืนยังไงวะ เฮ้ยมีคนกระสุนกูไม่มีทำไงน่ะ เฮ้ย เนี่ยผมเจอปืนมันใส่ไงวะทุกคน เฮ้ยกระสุนมี8 นัดทุกคนได้แล้วมึง แล้วก็เล็ก โอเคทุกคนได้ละ
It's too late now. I remember everything and how careless we could be, and how careless
Hey bro, hey bro. Don't shoot, don't shoot.
เดินชื่อ ชูหน้ามึงดิ โอ้แต่ของแม่งไม่มีอะไรเลยว่ะ เฮ้ย มี survivor อีกตัวมาว่ะ ครับเดี๋ยวผมเปิด free cam นะครับ ไหนดู free cam มัน free cam มัน เมืองนี้มีใครอยู่ไหม ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด ESP แบบระยะ500 เมตรนะจะได้รู้ว่า คนอยู่ไหนกันมั่ง นะครับก็มีตรงใกล้ผม1ตัวนะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บพวกกระสุน ACP ดีกว่านี่ นะเพราะผมมีปืน ACP อยู่เดี๋ยวผมไปไล่ยิงไอ้ตัวนู้นนะฮะ อันนี้คือข้อดีนะครับของการถอดจิตนะ กด R ค้างนะฮะเติมลูกกระสุนกูก็เพิ่งรู้ทุกคน มา เรียบร้อยครับ โหยาเยอะจัด ทุกคนกระสุนนี้ถือว่าแจ่มมาก เราต้องหากระสุนเลย357นะครับต้องหากระสุน357นะ แต่ผมไม่เรื่องมากครับผมจะเก็บกระสุนไปก่อนนะแล้วก็ค่อยนี่ทีเดียว มี Survivor ใกล้ๆผมวะ เราได้ครับ อุ้ยมีเกาะด้วยทุกคน สวยดิ ผมว่าไอ้เหี้ยนี่งงอ่ะ มาครับผมทุกคน ตอนนี้ของผมโคตรฟูเว้ย นะครับบอกเลยว่ากระสุนติดตามแม่งยิงตรงไหนก็เข้าหัว นะครับเดือดสุดๆแล้ว นะครับตอนนี้ผมกลายเป็นแบบของเต็มตัว นะครับง่ายๆนะถ้าเราขี้เกียจเดินไปใช้โปรถอดจิตครับเดินไปหามันเลย นี่ครับเรามาดูว่าของมันเยอะไหมหรืออะไรไหมนะ เฮ้ยเหมือนโดนยิงโดนอะไรมาแน่เลย เฮ้ย อุ้ยของสองคนนี้ของฟูจัดเดี๋ยวผมเดินมานี่นะฮะทุกคน เดี๋ยวผมเดินมานี่นะ นู่นนะเดินทางนู้น โอเค นะครับก็วันนี้เนี่ยมาฟาร์มนะครับแบบชิวๆนะ บอกเลยว่าโปร DayZ เราโนหนึ่งนะครับ มีทั้งเพิ่มแสงในตอนเวลากลางคืนหรือว่าลบหญ้า ก็บอกเลยว่าเป็นฟังก์ชันเด็ดทั้งนั้นนะครับจากเว็บไซต์ VIP Pro ไทยเรานะ ก็ตัวโปรไม่โดนดักแบนนะครับ เดี๋ยวผมขอกินหน่อยมันจะหิวแล้ว เฮ้ยใครยิงวะ ไปครับผม นับข้างหน้า ลุยครับ ก็มาเล่นให้ดูล่าสุดนะครับตัวโปรเราก็ยังคงปกตินะ ก็บอกเลยว่าตึงๆนัวๆ ไอโปรล็อกเป้ากระสุนติดตามเนี่ยผมแนะนำว่าใช้ในระยะใกล้ๆก็ได้ นะผมแต่เกมนี้มันก็ไม่มีนี่ไม่มี replay ใช่ไหม นะครับผมก็เข้าทางกูละนะครับยิงช็อตไหนก็เข้าหัว
Are you here?
เรียบร้อยครับผม Are you here? เรียบร้อยครับผม โหมีมีดมีอะไรแน่นเลยฮะ เฮ้ยปืนเก็บเสียงด้วยว่ะ โอ้โหของแน่นจัดทุกคน ว่ามีร้องแหละ เฮ้ยมีคนมาว่ะ
I'm back, I'm back, I'm back. Sorry, guys. What? No, don't shoot, don't shoot. Bro, you knew you. Don't shoot.
คือใครวะเนี่ย
When you would, don't shoot.
แตกหมดครับ ผมยิงไปหลายตัวมากเลยว่ะทุกคน สวยครับ ตอนนี้ของผมโคตรฟูอ่ะ เดี๋ยวของมาตั้งเรียงกัน โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ จัดการมาเรียบครับ ของนี่มันจะตะแคงวางไงวะทุกคน นะครับผมก็โอ้โหคิวไปเยอะนะตอนนี้เนี่ย นะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับมาล่าให้ดูนะทุกคน นะครับเดี๋ยวผมไปค่ายตัวนู้นอีก100 กว่าเมตรนะ sniper ครับเดี๋ยวผมไปล่านู่นนะ เพราะมันอยู่ในระยะ100 กว่าเมตรเองวิ่งไปหามันนิดนึง นะครับตัวโปรก็ อันนี้คือผมมาเล่นรีวิวให้ดูนะฮะ คือมาเล่นรีวิวล่าสุดไง นะครับลบยงลบหญ้าเราก็ได้เปรียบอยู่แล้ว เรียบร้อย sniper อีหลีผมครับ ก็ยิงในอยู่ในขอบเขต FOV มันก็จบครับทุกคน นะครับของ full จัดนะครับกูอยากได้แบบของ full กว่านี้มีอัพเปล่า นะครับผมก็ฝากด้วยละกันนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็ดิสตรงนี้ละ นะครับก็มารีวิวให้ดูครับว่าตัวโปรเราเนี่ยของแท้ นะครับมีฟังก์ชันมากมายมีทั้งถอดจิตถอดอะไรนะครับก็ถอดให้หมด แป๊บหนึ่งประตูบ้านอยู่ไหน จะเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เจอใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย